กี้ทำได้ไหมครับ
สามถ้วย
ทำได้เหรอ ดูซิพี่แม็กเก่งมากเลย นมพี่แม็กช่วยแม่ทุกอย่างเลยครับ
แต่พี่เจอแม่
พี่ช่วยแม่เหมือนกัน โอ้สองพี่น้องช่วยแม่เก่งมาก
ตะไว ตะไว
ได้ไหมคะพี่แม็ก โอ้โหสุดยอด ก้อนใหญ่มาก อันนี้คืออะไรครับ
ข้าวโพด
ข้าวโพดอะไรลูก
ข้าวโพดปิ้งอยู่
<laughs>
ลาลาลา
เขาเรียกว่าข้าวโพดต้มหนู พี่แม็กพูดใหม่สิ อันนี้เป็นข้าวโพดอะไรครับ
อันนี้ก็ต้มครับ
ข้าวโพดต้มถูกต้อง เอามาให้น้องแม็กช่วย ให้น้องมาร์คช่วยหน่อยครับ
หนูนี่
เอาหนูนี่อยู่นี่
ลาลาลา
ทำให้พี่แม็กหน่อยนะ
ลาลา
เอออย่างนี้แหละ
ลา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 
เออจุดจุดจุด
ลาลาลา
เฮ้ยป้าเมื่อกี้ผ่านไม่ต้อง
โอ้ไม่เป็นไรลูก
พี่ไม่ต้องการอีกอันหนึ่งอันนี้
ไม่ใช่ โอ้โหแล้วโอ้ซอ
อาบิ
ได้ไหมได้ไหม
อี
หนักมาก หนักมาก <laughs> แบ่งใช่ไหมลูก ต้องแบ่งครึ่งใช่ไหม เก่งมาก ยา ตุ้มโอ้โห ระเบิดลงแล้ว กี้หนูทำอะไรลูกกี้
แก
กี้ซุกซนนะกี้นะ
น่ะ
พี่เจ็บ
ลาลาลา
นะพี่แม็กแบ่งก่อนมันหนักเกินไปลูก
ลาลา no
พี่แม็กแบ่งก่อน ให้พี่แม็กแบ่งก่อน
เรียบร้อย
เรียบร้อย หักเลย
ปาปา นาพี่พี่ปา นา
อะไรครับ
นาแม่แม่
เดี๋ยวพี่แม็กแบ่งให้ เดี๋ยวพี่แม็กแบ่งให้
แม่แม่
ได้แล้วปัดท่อ ยะโอ้
มา นาพี่ นา อันพี่ก่อน
เสื้อพี่แม็กเปื้อนแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราซักได้ กี้ทำอะไรครับ กี้ซุกซนหรือเปล่า
อาปี
อาปี
อาปีดูปุ่น พี่พี่
อุ้ยอุ้ยโดนน้องเลย
โอ้ย
เหนียวเหนียว
เหนียวเหนียวครับอันนี้คือข้าวโพดอะไรนะ
ข้าวโพดเหนียว
อุ้ย <laughs> ข้าวโพดต้ม
ข้าวโพดต้มครับ นี่ข้าวโพดต้มนาสุดนาเลย
ไข่ต้มครับ
พ่อครับ
เหรอ
อันนี้พ่อไปนานไหนก็ไม่รู้
แม่ก็ต้องเลยต้องทำเองใช่ไหม
ใช่ครับ
แม่เลยต้องช่วยคุณแม่ทำเอง
ไม่เห็นแม่ช่วยอะไรเลย แม่ดูสิมันคือช่วยทำอันนี้
โอเคเดี๋ยวแม่จะมาช่วยละโอเคนะถ่ายแค่นี้ก็พอนะ